สวัสดีครับคุณอิทธิพลครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยากสัมภาษณ์คุณอิทธิพลเพราะคุณอิทธิพลรอดชีวิตจากการเสี่ยงเสียชีวิตกระทันหันด้วย คือขึ้นเครื่องบินแล้วพอดีปวดหัวใจแล้วก็ตัดสินใจไม่ขึ้น
ครับใช่
แต่ถ้าขึ้นในตอนนั้นคือจะจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ แล้วก็เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ ซึ่งหลายคนมีโอกาสที่จะเป็นโรคเส้นเลือดตีบแตกตัน แล้วนี่ก็คือรอดมาแล้วก็เลยอยากมีเรื่องที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทุกคนมีโอกาสเสี่ยงเสมอเลย เกิดอะไรขึ้นแล้วก็รอดมาได้ยังไง หลังจากนั้นเราได้บทเรียนยังไงครับ
ก็คือมีธุระที่ต้องบินไปอุบลไฟเช้านะครับประมาณสักเจ็ดโมงเช้า
ครับ
ภรรยาก็ขับมาส่งที่สนามบินนะฮะพอดี gate ที่เราจะไปเป็น gate สุดท้ายเลยลึกสุดละก็รีบรีบรีบเดินเลยเดินเลยเพราะว่ามาสายนะฮะเพื่อที่จะเข้ากำลังสแตมป์ตั๋วเพื่อจะเข้าประตูเครื่องบินนะฮะทีนี้อาการมันก็แน่นหน้าอกหายใจลงมาอยู่แค่ตรงคอเหงื่อออกแล้วก็เหมือนอาการจะเป็นลมก็เลยเอ๊ะ อาการแน่นหน้าอกมันน่าจะเกี่ยวกับหัวใจอ่ะผมคิดว่าเลยนะเพราะไม่เคยเป็นเป็นอาการแบบนี้ถ้าจะเป็นลมก็เป็นแค่หน้ามืดนะฮะแต่ตอนนี้มันก็คือมันหายใจไม่ลงอ่ะมันอยู่แค่นี้ผม
อย่างประมาณนี้ไหม คือคืออ๋อผมรู้แล้วประมาณว่าเราหายใจให้เต็มที่ก่อนถ้าเต็มที่เราต้องการสูดให้มากกว่านี้สูดไม่เข้าประมาณนั้นไหม
ใช่ เหมือนเราวิ่งร้อยเมตรเลยวิ่งร้อยเมตรแล้วเราเหนื่อยฮะเหนื่อย
หมายถึงวิ่งเต็มที่ร้อยเมตร
วิ่งเต็มร้อยเมตรแล้วก็หยุดเลยหยุดเสร็จปั๊บก็จะมาอากาศหายใจไม่ทันนะฮะ
ครับ แต่มากกว่านั้น
มากกว่านั้นมันไม่ลงอ่ะพยายามหายใจแล้วมันอยู่ได้แค่นี้ทำยังไงมันก็ไม่ไหลลงไปฮะอากาศที่เราจะจะหายใจลงไปมันมันไม่ลง
โอ้ แสดงว่ามันจะตายให้ได้ดิ
ถูกถูกก็เลยตัดสินใจเอ๊ะไม่บินดีกว่าแล้วก็เดินย้อนกลับไปหน้าสนามบินนะฮะก็โทรบอกภรรยา
ถ้าเราบินจะเกิดอะไรขึ้น
ผมคิดว่าขาไปไปเครื่องบินขากลับผมต้องกลับรถขนศพกลับมา <laughs> ผมคิดว่าประมาณนั้นเพราะ
โอ้ ในวันนั้นเป็นวันตอนเช้าด้วยเนี่ยฮะ
ตอนเช้า
แล้วถ้ามันเป็นกลางคืนก็มีโอกาสเสียชีวิตอีกใช่ไหม
ตอนแรกยังไม่รู้ก่อนว่าเป็นอะไรต้องพูดนี้ก่อนเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่คนเป็นโรคหัวใจก็จะเป็นกลางคืนแล้วก็ตื่นเช้ามาไม่รู้แหละแต่ในนี้ของผมก็เราก็มีตรวจประจำตัวอยู่แล้วทุกสี่เดือนที่บำรุงราษฎร์นะฮะก็เลยประวัติเรา
ฮะ
สี่ห้า ปีอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะเรื่องเบาหวานนะผมพูดนี้ก่อนเนาะก็เลยไปที่บำรุงราษฎร์แต่ว่าย้อนอีกนึงก่อนที่ภรรยามารับเดินไม่ไหวมันต้องเดินแล้วก็สักห้าสิบเมตรพักห้าสิบเมตรพักห้าสิบเมตรพักเดินไม่ไหวเดินแล้วต้องนั่งไม่งั้นแรงสูบฉีดมันไม่ออกอะฮะเข้าใจนะเหมือนปั๊มอะปั๊มมันไม่มีน้ำออกอะผมก็เลยโอ้เหมือนจะเป็นลมก็เลยห้าสิบเมตรเดินนั่งห้าสิบเมตรเดินนั่งสักพักแล้วก็ไปอยู่ตรงช่องแอร์ก็ไม่หายทีนี้ภรรยารับไปโรงพยาบาลก็
อืม
admit ห้องฉุกเฉินก็อาการบอกคร่าวๆคุณหมอคิดว่าเอ๊ะน่าจะเกี่ยวกับหัวใจแหละก็ให้ยาขยายหลอดเลือดก่อนสองชั่วโมง
งั้นเดี๋ยวผมถามหน่อยว่าถ้าไม่มีอาการนี้ก็ไม่เป็นไรดิถ้าเพื่อนๆก็ฟังอยู่ตรงนี้ที่นี้
คิดว่าโรคหัวใจอ่ะเป็นภัยไข้ตัวที่อันตรายที่สุดอันตรายที่สุดผมว่าจริงๆเป็นกับปีนะฮะ
ครับ เหรอครับ
การก็คือว่าแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มเราก็คิดว่าเราทำงานแล้วเราเครียดไมเกรน
อืม หายใจไม่อิ่ม
สมมติอากาศโอโซนเนี่ยติดทะเลนะ เห็นไหมแล้วสูดลึกๆอ่ะมันจะลงมาอยู่นี่อยู่ที่ปอดถูกป่ะแต่เมื่อเกือบปีฮะหายใจไม่เลยมันก็เอ๊ะเหมือนแบบหายใจแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็คิดว่าไมเกรนก็ไม่ตรวจเรื่องหัวใจเลยฮะตรวจแต่เรื่องเบาหวานความดันไขมันตรวจแค่นี้นะก็ปกติฮะก็คุมได้คุมอาหารคุมอะไรหมดก็ไม่ได้ตรวจหัวใจย้อนกลับไปที่เข้าโรงพยาบาลก็ให้ทานยาขยายหลอดเลือดเลยก็นอนอยู่ห้องฉุกเฉินสองชั่วโมงคุณหมอก็มาบอกว่าไม่เจอ
ครับ
แต่ว่าหายใจนะกลับมาเป็นปกติแล้วแต่คุณหมอบอกว่าก็มันป่วยแบบนี้ยังไงมันต้องหาให้เจอไม่งั้นคุณจะหายใจไม่ออกได้ไงประเด็นก่อนนะคุณหมอก็โอเควิธีการเจาะตรวจหัวใจครั้งหนึ่งนะฮะตรวจก็คือต้องเจาะเลือดเอาไปตรวจทีนี้คุณหมอก็เลยว่าโอเคถ้าอย่างนี้ต้อง admit แล้วผมก็เลยขึ้นไปนอนรอบนห้องสักสี่ชั่วโมงกว่าคุณหมอ
ก็คิดว่าคงไม่เป็นไรมาก
ก็คิดว่าไม่เป็นไรมากหนึ่งเนาะเราก็อยู่ในมือแพทย์แล้วถ้ามันเกิดอะไรอุบัติเหตุจริงอย่างน้อยหมอก็ช่วยเราทันก็คิดว่าไม่เป็นไรมากก็ไปนอนนอนเสร็จปั๊บทีนี้คุณหมอเบาหวานนะฮะก็ดูแลเรามาห้าปีแล้วมั้งก็เราก็ตรวจทุกสี่เดือนก็ปกตินะฮะทีนี้คุณหมอมาเพิ่มคือคุณหมอหัวใจก็คุยกับคุณหมอเบาหวานผมสองคนเขาก็บอกว่าเนี่ยผลเลือดออกมาแล้วนะฮะคุณเคยทานยาเกี่ยวกับโรคหัวใจหรือเปล่าคุณหมอถามผมนะบอกผมไม่เคยแล้วผมไม่เคยรู้ ว่าผมเป็นโรคหัวใจเนาะคุณหมอก็เลยบอกโอเคเนี่ยตรวจค่าเลือดออกมาแล้วนะฮะค่าเลือดคุณเนี่ยเป็นโรคหัวใจเป็นโรคหัวใจคุณหมอพูดงี้
ก็ไม่มีอะไรมากนี่
ก็ไม่มีอะไรมากนะก็พูดได้เลยปกติเพราะหายใจก็ปกติแล้วเพราะว่าไอ้ตัวยาตอนสองชั่วโมงแรกคือขยายหลอดเลือดไงมันก็ขยายแล้วเลือดมันก็ทำงานปกติคุณหมอก็เลยว่าโอเคคุยกับสองคุณหมอหัวใจกับคุณหมอเบาหวานก็เลยบอกว่าโอเคคุณไข้ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราจะรู้เลยนะว่าเราเป็นระดับไหนของโรคหัวใจคือคุณหมอพูดแล้วว่าเป็นโรคหัวใจถูกไหมฮะแต่ว่าหัวใจมันมีหลายระดับแล้วมันก็มีหลายเส้นนะเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นสามมันจะมีสามเส้นหลักนะหน้ากลางหลังของหัวใจนะฮะคุณบอกว่าโอเคอย่างงี้มีสองทาง choice ของคนไข้ก็คือหนึ่งฉีดสีแล้วเข้าอุโมงค์ดู
อืม
อุโมงค์นะก็ไปนอนหลายๆคนก็คงเคยไปนอนตรวจนะ choice ที่สองก็คือเข้าห้องเลยฉีดสีฉีดสีเสร็จปั๊บเจอก็ทำเลยก็ผมก็คิดว่าเอ๊ะไหนๆก็มาแล้วคุณหมอก็บอกแล้วเป็นโรคหัวใจผมก็เอางั้นผมเลือก choice สองแล้วกันคุณหมอโอเคงั้นก็เตรียมตอนเจ็ดโมงเช้าก็นอนปกติให้น้ำเกลือเตรียมรอ
อันนี้เราโชคดีเพราะว่าเราไปโรงพยาบาลเอกชนเพราะถ้าไม่เอกชนอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
รัฐบาลจะไม่ได้ทันทีอย่างนี้
ถูกตะบันก็รอคิวรอคิวเนาะ
งั้นก็อาจจะตายได้
ก็อาจจะตายได้ก็ต้องรอคิวเนาะแต่ว่าณวันนั้นอ่ะผมเลือก
โทษทีนะ
choice สองถูกไง choice แรกก่อนผมเลือกที่ไม่บิน
ฮะ ฮะ
อันที่สองมันเป็นตอนกลางวันไม่ได้เป็นกลางคืนเนี่ยอันนี้โชคของผมเนาะ
ฮะ ถ้ากลางคืนก็ไม่มีการหัน
ไม่มีการหันหลับแล้วมันอาจจะไปเลยไหลตายไปเลยอันนี้ผม
โรงพยาบาลก็ไม่รับด้วย
โรงพยาบาลก็ไม่รับด้วยถูกเนาะ
ยิ่งต่างจังหวัดก็มีโอกาส
ก็มีโอกาสนะฮะ
โอ้ฮะ
ผมก็เลยโอเคเลือก choice สองคุณหมอก็เลยให้ไปห้องทำหัวใจนะฮะเราก็จะเห็นนะฮะเราก็จะเห็นจอเห็นคุณหมอทำอะไรนี่แหละนะฮะไม่ถึงขั้นวางยาสลบก็จะฉีดสีเข้าไปก่อนฉีดก็ตรงนี้ ฉีด
ฉีดเข้าไป
แล้วผมก็ไม่เคยผมก็ถามหมอไอ้ฉีดสีเนี่ยอาการมันจะเป็นไงโอ้โหมันมันเหมือนไฟช็อตทั้งทั้งตัว
เหรอเหรอ
ผมก็เอ้าผมก็เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ๋อสีมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วแล้วก็คุณหมอก็เห็นแล้วเห็นทั้งล่างเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้ฉีดสีเนี่ยมันคือเราหายใจยากอยู่แล้วออกซิเจนก็ผ่านยากอยู่แล้วในเลือดเรามันมีหน้าที่ลำเลียงสารอาหารออกซิเจนเข้าร่างกายฉีดสีเข้าไปตีบอยู่แล้วฉีดสีเข้าไปก็ยิ่งหายใจยากดิ
ครับ ครับ ก็หายใจไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ละกันเพียงแต่ว่ามันได้ยาตัวช่วยคือขยายหลอดเลือดอ๋อให้ให้มันพอเลือดไปเข้าไปเลี้ยงได้หัวใจอะนะต่อจากนั้นน่ะคุณหมอก็เห็นและเห็นสีหมดแล้วว่าหัวใจเราตันทั้งหมดกี่เส้นก็เดินไปบอกภรรยาอยู่ห้องติดกันนะฮะว่าวิกฤตตันทั้งหมดสามเส้นเลยตันทั้งหมดสามเส้นเลย
อ่า อ๋อ ฮะ ฮะ
ตัน
ก็คือมีอยู่สามเส้นตันหมดเลย
ตันหมดเลยแต่ละเส้นก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอ่ะเกือบจะร้อยอ่ะ
หมายถึงว่าเกือบเกือบจะตันแล้วเลือดผ่านไม่ได้แล้วถ้าตันหมดก็คือตายทันที
ความตันอ่ะ ถูกบางคนก็ตันเส้นเดียวก็ทำก็ยังใช้สองเส้นหลักใช่ป่ะฮะแต่ของผมคือตันอ่ะสามเส้นอ่ะแบบ
โอ้ ก็คือตันหมดแล้วเกือบหมดแล้ว
เนี่ยอาจารย์เลยอันนี้คือก่อน
โอ้โห
ก่อนทำเนี่ยมันตันตันตัน
อืม
อันเนี้ยทำแล้วเลือดโฟเลยเพื่อนๆดู
อืม โอ้นี่ให้ดูนะฮะ
อ่าดูอันบนคือก่อนทำนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก่อนทำอันนี้หลังทำแล้วนะโอเคครับ
อันล่างคือทำแล้ว นี่เส้นที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวดูเส้นที่สองต่อ
ครับนี่คือที่หนึ่งเหรอนี่อันหนึ่งโอ้
อ่า นี่อันนี้ยังลากไม้เลยอาจารย์อันบนก่อนทำนี่นี่นี่
อ๋อ อ่า
อันนี้ทำหมดแล้วโล่งเลย
มันก็เลยมีอย่างนี้เพิ่มขึ้น
นี่เลือดเดินแล้ว
แล้วนี่คือ
เส้นเลือดเราโอเคอ่าเห็นแล้ว
นี่ผมบอกแล้วนะนี่ก็คือโอ้ยากนะเส้นนี้ก็บางนะเส้นนี้คือใหญ่ขึ้นเนอะเส้นนี้ก็บางนะเส้นนี้ก็หนาขึ้นเนอะนี้บางนี่หนาขึ้นดูดิต่างกันเลย ครับนี่เส้นสองดูง่ายๆคือตันเยอะเลยอ่ะ
บางอันก็ตันสนิท
ซึ่งเราไม่รู้ตัวด้วยว่าตันแบบนี้
เราไม่รู้ตัวคุณหมอก็เลยบอกวันนั้นนะฮะที่จะมาเข้าห้องอ่ะโอ้ยคุณโชคดีมากเลยคุณรอดมาได้ไงคุณหมอพูดอย่างนี้โดยคุณไม่รู้เลยว่าคุณเป็นโรคหัวใจ
ดูหน้าคุณอิทธิพลไม่ได้เป็นคนที่อายุเยอะเลยนะฮะเป็นวัยยังวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะ <laughs> แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ได้ไง
ห้าสิบ ประมาณห้าสิบ
ทำไมถึงเป็นได้
จากการอ่านข้อมูลและหลักๆคืออะไรคือเรื่องการกินเลยฮะ
เหรอ
กินแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละอะอย่างนี้แหละ
เหรอแล้ว
น้ำอัดลมอาจารย์
น้ำอารมณ์เหรอ
น้ำอัดลม
น้ำอารมณ์เป็นเหรอ
เป็นฮะ
หนึ่งน้ำอารมณ์สอง
น้ำตาล
น้ำตาลเพราะว่าอะไร
ครับ น้ำตาลมันไป ทำให้เป็นหินปูนนะฮะของผมที่ตรวจเจอแล้วเนี่ยก็คือเป็นหินปูนในเลือด
อ๋อ ฮะ คือไม่ใช่ว่าไขมันอุดตันในเลือดอย่างเดียวหินปูนอุดตันในเลือดมันหนักกว่า
เนี่ยหุ่นเค้กของผมคือเหมือนฟันเราเนาะเราก็แปรงฟันเราทุกวันถูกไหมฮะเราแปรงฟันนะคุณหมอยังบอกว่าต้องหกเดือนเราต้องไปขูดหินปูนครั้งหนึ่งใช่ปะ
อ่า อ่า หกเดือนใช่แนวในเลือดอ่ะ
แล้วในเลือดอะห้าสิบปีไม่รู้กินอะไรไปบ้างถูกไหมไม่ไม่อ่าถูก
ไม่เคยขูดหินปูนในเลือดเลย คือขัดหินปูนเนี่ยเราต้องไปขัดหินปูนทุกครึ่งปีแต่ว่าเส้นเลือดเราไม่มีการไปขัดหินปูนเลยแล้วเราขัดหินปูนได้ไหมหรือไม่ได้ยาก
ถูก ถูก จริงๆต้องพบคุณหมอคุณหมอก็จะมียาช่วยเนาะ
เดี๋ยวก่อนจริงๆแล้วมันมีนะเพื่อนๆเดี๋ยวฟังให้จบจริงๆมันมีวิธีการยังไงเพราะเส้นเลือดเนี่ยมันยาวเท่ากับรอบโลกสองรอบครึ่งนะแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวฟังต่อครับ
อ่า อ๋อ อันที่หนึ่งคือผมก็โชคดีส่วนหนึ่งคือหนึ่งหาหมอทันสองเส้นเลือดที่ขยายทำ stent ใส่บอลลูนเข้าไปเนาะก็หลายตัวมาก
หมายถึงเข้าไปในเส้นเลือดเพื่อขยายเส้นเลือด
เข้าไปในเส้นแล้วขยายไปแต่ว่าเมื่อก่อนเรารู้แต่ขนลวดใช่ป่ะฮะแต่รุ่นใหม่ฮะมันเป็น stent เป็นแบบไทเทเนียม
อืม
มันก็จะแพงหน่อยพอใส่เข้าไปปั๊บมันก็จะไปสัมพันธ์กับเนื้อหลอดเลือดอะไวแล้วก็เลือดสามารถซึมได้ไวขึ้นอันนี้อันนี้คือเทคโนโลยีนะสมัยใหม่เนาะอันที่สองก็คือในส่วนของการประเมินในเรื่องของผนังเส้นเลือดอะของผมไม่ได้เปื่อยอันนี้โชคดี
ครับ ครับ ฮะ อ๋อหมายถึงถ้าเส้นเลือดเปื่อยก็ขยายเส้นเลือดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกใช่ไหมโอ้โห
ไม่ได้ฮะ มันแตก ทีนี้คุณหมอโดยส่วนใหญ่คนที่เปื่อยเนี่ยก็จะต้องไปหาตรงขาตรงอะไรเพื่อมาตัดมาต่อใหม่หาจุดที่สมบูรณ์ที่สุดของร่างกาย
อ๋อเส้นเลือดที่เปื่อยเส้นเลือดที่มันเปราะบาง
ใช่ ถูก
ต้องเปลี่ยนเส้นเลือดเอาเส้นเลือดตัวเราเองเนี่ยมาใส่เอาของคนอื่นมาไม่ได้เพราะมันจะตอบสนอง
ถูกถูก ไม่ได้ สองอ่าฮะใช่ถูกต้องอาจารย์ครับถูก
ตอบสนองครับ ผมขอถามนี่ก่อนสิ่งสำคัญคือค่ารักษาแพงไหมโทษทีนะเพราะมันสำคัญแพงไหม
อ๋อเส้นละหกแสนเส้นละหกแสนอาจารย์
ฮะ
เส้นละหกแสน
แสดงว่าสามเส้นหกสามสิบแปดก็คือล้านแปดแสนบาท
สามเส้น ใช่เอาเป็นว่าผมทำเส้นแรกก่อนเนาะเส้นแรกเนี่ยย้อนกลับมาว่าผมฉีดสีเนี่ยเขาให้ปริมาณประมาณร้อยมิลลิกรัมคนเรามันจะรับได้ไม่งั้นไตวายนะ
ฮะ อ๋อฮะ
นะฮะคุณหมอก็เลยว่าฉีดได้แค่ร้อยมิลลิกรัม
ให้ทำทีละหนึ่งเส้นหรือว่าไง
ใจอ่ะคุณหมอจะฉีดร้อยมิลลิกรัมแล้วก็จะทำทั้งหมดให้เสร็จเลยแต่ทีนี้มันเจอสามเส้นแล้วแต่ละเส้นมันตันเยอะ
อ๋อ โหเยอะนี่หนักมากนะ
มันก็เลยทำได้เส้นเดียวทำได้แค่เส้นเดียวต้องกลับไปพักก่อนก็คือออกจากโรงพยาบาลไปก่อนนะไปพักฟื้นที่บ้านอ่ะทีนี้บ้านเนี่ยห้องนอนอยู่ชั้นสามเนาะเวลาเดินไม่ปกติละเดินก็จะคือชั้นหนึ่งต้องนั่งพักเหนื่อย
ครับ
เดินอีกชั้นหนึ่งนั่งพักเหนื่อยเห็นเลยแค่เดินนะไม่ได้วิ่งนะ
หมายถึงว่า ชั้นหนึ่งก็คือ
ประมาณสิบขั้น
สิบกับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ
ต้องนั่งพักพักเหนื่อย
อย่างนั้นเลย
ใช่ฮะแล้วเหมือนพูดกับอาจารย์เนี่ยพูดได้ไม่เกินสามสิบวิผมจะเหนื่อยแล้ว
โอ้ อ๋อถ้าเราพูดอย่างนี้อยู่เนี่ยคือพูดแบบนี้สามสิบวิไม่ได้แล้วฮะ
เอามันใช้ลมเออ ไม่ได้แล้วพูดต้องนั่งพักแล้วหยุดพูดแล้วก็กลับมาพูดใหม่
โอ้ ครับ
อันนี้เห็นแล้วว่ามันได้แค่เส้นเดียวที่ใช้งาน
อืม
ยังเหลืออีกสองเส้นก็อาจารย์ที่ถามที่ผมว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยจะยังไงต่อคิวที่จะไปโรงพยาบาลรัฐบาลเราอยู่กรุงเทพนะฮะอย่างน้อยโรงพยาบาลรัฐบาลที่มีเครื่องมือแพทย์คุณหมอถึงนะก็มีชื่อเสียงเยอะโทรไปเช็คอะคิวทีนึงก็ห้าเดือนหกเดือน
ครับ ถึงแม้จะเจ๋งไงก็แล้วแต่ต้องรอสามเดือนถึงห้าเดือนยกเว้นวิกฤตจริงๆก็วิกฤตอยู่แล้วนี่
ถูก ก็ตอนนี้ทำไปเส้นหนึ่งแล้วไงพอพูดได้พอเดินได้ไง
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวนะหมายถึงว่าตีไปสามเส้นแต่ว่าแก้ไขไปแล้วหนึ่งเส้นถือว่าไม่วิกฤตแต่
ไม่วิกฤตถูกทีนี้รัฐบาลเขามีคนวิกฤตกว่าเราอีกไงอีกสามเดือน
วิกฤตอยู่นะ อ๋อ
ระบบราชการเนาะ
หมายถึงว่ามีคนวิกฤตกว่าเราอีกก็เลยไม่ให้เราผ่าตัด
ถูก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 
ก็เลยต้องไปเอกชนก็เลยต้องโดนเยอะ
ก็ ก็พักอีกประมาณสักเจ็ดถึงสิบวันแล้วก็กลับไปทีนี้คุณหมอรู้แล้วว่าจะทำเส้นไหนไงฮะเพราะว่าเอ็กซเรย์ครั้งแรกเห็นแล้วก็เหลือเส้นที่สองเส้นที่สามอันนี้เส้นแรกดีกว่าฉีดตรงนี้เนาะมาที่หัวใจเส้นสอง
อืม อ๋อครับ
สามจะทำอีกจุดหนึงก็คือวางขาเราแทงขึ้นไปแทงขึ้นไปแต่เราก็จะรู้ตัวนะฮะมันตึ๊ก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 เข็ม
แต่แต่มันเสียวมากนะแค่แค่นี้เราก็รู้สึกเสียวนะแต่มันต้อง
แต่มันเรื่องชีวิตอะเนาะเออแล้วก็เราไม่เคย
ชีวิตเรา แล้วก็ โดนเป็นล้านแปดตอนนั้นรู้สึกยังไง
ตอนนั้นเลยฮะเงินทองไม่ใช่เป็นปัจจัยแล้ว
ตอนนั้นรู้สึกไง ตอนที่เรารอขยายหัวใจเนี่ยอีกสิบวันพวกนั้นเรารู้สึกยังไงว่าเราจะอยู่รอดไหม
อีกสิบวัน ตอนตอนแรกเราก็คุยว่าโอเคเราก็จะช่วยครอบครัวเนาะสมมติไปโรงพยาบาลรัฐบาลได้ถ้ารัฐบาลเนี่ยเส้นละประมาณสามแสน สองแสนห้าสามแสน
จาก
เส้นละหกแสน
หกแสนก็ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งแต่ว่าคิวไม่ได้เราก็เอ้งั้นเราคุยกันว่ายังไงเราก็เอานี่แหละเพราะว่าหนึ่งประวัติเราอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วแล้วก็คุณหมอทีมเดิมผมต้องพูดอย่างนี้นะผมโชคดีที่ผมได้คุณหมอคนนี้ไง
แต่ก็รอไม่ ฮะ ฮะ อืม
ที่คุณหมอว่าเฮ้ยต้องหาให้เจอคำจังเงี้ยต้องหาให้เจอ
อ๋อ ถ้าคนอื่นหาไม่ได้
เอาก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างรัฐบาลดีมันไม่มีคิว
เพราะเพราะมีคุณหมอที่พลาดเยอะหน่อยนะที่บอกว่าหาให้เจอถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ตั้งใจหาเอายาไปทานไม่หายเขายิ่งหนัก
กลับไปก่อนเอายาไปทาน อยากไปอีกเนี่ยก็เลยตัดใจทำสามเส้นสามเส้นก็พักฟื้นประมาณสักสองอาทิตย์เนาะพักสองอาทิตย์แล้วก็ปรับพฤติกรรมการทานอาหารทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย ครับอะไรที่เราคิดว่าอร่อยจริงๆมันไม่ใช่ละทานอะไรอร่อยแต่ว่ามันสั้นลงอ่ะชีวิต
เดี๋ยวนะอะไรที่ทำให้เราหนึ่งก็คือพวกน้ำอัดลม
น้ำอัดลม
สองน้ำตาล
ครับสามน้ำมันพืช
น้ำมันพืช
ตัดทิ้งเลยอันดับแรกก่อนน้ำอัดลมในตู้เย็นเนี่ยเมื่อก่อนน่ะร้อนๆเปิดเมื่อไหร่ก็จะหยิบนะวันนี้เราก็เลยบอกว่าอย่าเป็นแบบเราเลยมันไม่ดีต่อสุขภาพแล้ว
ครับ อืม แต่ว่าเพื่อนๆทุกคนฟังอยู่ก็จะคิดว่าฉันคงยังไม่เลิกอ่ะยังไม่ถึงตอนนั้นยังไม่ถึงตอนนั้น
อ่าถูกถูกแต่ว่าไม่เป็นไรผมคิดว่าถ้าการหักดิบอะจากที่เราชอบดื่มนะฮะแต่เดือนหนึ่งสักกระป๋องหนึ่งก็ได้ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยลดกันไปอย่างเงี้ยอันนี้ข้อที่หนึ่งเรื่องของโค้กเนาะ
ไม่ได้อ่ะ ผมรู้ว่ามีวิธีใหม่ก็คือถ้าเรากินหนึ่งกระป๋องอ่ะให้เราลด
ไม่ต้องหมดก็ได้นะ
ไม่กินไม่หมดเพราะไม่ต้องเสียดาย
อ่าถูกถูกอาจารย์ไม่ต้องเสียดาย
กินหน่อยนึงแล้วก็พออิ่มทิ้ง
ทิ้งเลย
เหลือครึ่งนึง
หรือหรือแบ่งใครก็ได้
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ
แล้วอันที่สองก็คือในส่วนของน้ำตาลเลยนะหลักเลยเวลาเราซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้ออะไรฮะเขาจะเห็นไหมเขาจะให้ซองมาสองอันพริกกับน้ำตาลคู่กัน
ฮะ อ่าฮะ
คนน่ะชอบเทน้ำตาลเอ้ยเดี๋ยวมันจะเหลือทิ้ง
อ่า
ก็เททั้งซองแต่จริงๆมันก็หวานเกินแล้วถูกปะ
คือเทน้ำตาลอย่าให้หมดหรือไง
เอาทิ้งไปเลยไม่ใช้
อ๋อไม่ใช้เลยห้ามใช้เลย
ผมใช้น้ำตาลเทียมแล้วห้ามใช้เลยอะไรที่ปรุงเนี่ยผมก็จะใส่พวกน้ำตาลเทียมแค่ได้ได้รสชาติเฉยๆฮะแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ในร่างกายอันนี้ข้อที่สองแล้วเรื่องของน้ำตาลปรับเลยนะอันที่สามคือใช้น้ำมันหมูและน้ำมันหมูแทนน้ำมันพืช
น้ำมันหมูก็เยอะนะอันตรายนะต้องน้ำมันปลาน้ำมันอะไรไหมฮะ
จริงน้ำมันมะกอกอะถ้าถ้ามีสตางค์ก็น้ำมันมะกอกก็ได้ฮะผมก็ผสมก็ค่อยปรับนะก็เป็นน้ำมันหมูกรอบก็เป็นน้ำมันมะกอก
ใช่ใช่ คำว่าน้ำมันหมูนี่โทษทีนะน้ำมันพืชกับน้ำมันหมูมันพอๆกันนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ต้อง
อ๋อ
<laughs> น้ำมันสัตว์สี่เท้ากับน้ำมันพืชอ่ะมันคือกลุ่ม
อ๋อไม่ควร ไขมัน
อิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวหมูอ่ะอิ่มตัวแล้วก็พืชก็ไม่อิ่มตัวแต่ไม่อิ่มตัวมันอยู่ในโอเมก้าหกโอ้ต้องระวัง
ตัว อ๋อครับได้เลยอาจารย์ขอบคุณข้อมูล <laughs> ขอบคุณข้อมูล
โอ้น้ำมันมะกอกเปลี่ยนดีกว่า
มะกอกอ่ามะกอก
ดีกว่าดีกว่าแต่ว่าตอนนี้มีการขยายเส้นเลือดอยู่เลยห้ามกินน้ำมันปลา
ครับ จริงๆทานได้
ครับ
เหมือนสังคมเราก็ยังมีเพื่อนมีงานเลี้ยงมีงานอะไรเงี้ยก็ทานได้แต่ก็ทานน้อยหน่อยแต่ว่าณวันนี้หลังจากไปตรวจปีกว่าแล้วที่ทำมาก็คุณหมอบอกว่าก็ปกติแล้วลดยาไปก็เหลือแค่ยาละลายลิ่มเลือดแค่นั้นเองตัวเดียว
อ๋อตอนนี้เราเปลี่ยนพฤติกรรมการกินก็ทำให้พวกไขมันอุดตันหรือพวกแคลเซียมอุดตันก็จะน้อยลงหรือจะไม่
น้อยลงฮะลดเลยฮะเอาง่ายๆเลยคือลดน้ำตาลอ่ะลดน้ำตาลสักเดือนหนึ่งแล้วไปเจาะได้เลยฮะ
อายุเส้นเลือดมีไหม
มีฮะอายุเส้นเลือดแต่ผมว่าผมไม่ได้ตรวจตรงนั้นแต่ว่าคุณหมอตรวจเฉพาะไอตอนที่ผมทำอ่ะคุณหมอแค่บอกว่าไอตัวของเส้นเลือดน่ะยังสมบูรณ์ดียังไม่ได้เปื่อย
แล้วไปตรวจเป็นไงฮะ แต่แต่นี่เรื่องสำคัญนะเพราะผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งไม่เพื่อนดิเขาดูรายการดูให้รู้แล้วเขารู้วิธีการไปผ่าตัดแบบ CyberKnife ของญี่ปุ่นเพื่อผ่าตัดมะเร็งแต่พอไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วผ่าตัดไม่ได้ก็เพราะว่าเป็นโรคเส้นเลือดแล้วก็เสียชีวิตจากการที่เป็นโรคเส้นเลือดแทน
เหมือนเพื่อนผมอะผมอีกคนนึงเนาะ
คุณตันหยงไหม
อ่าคุณตันหยงอะเขาเห็นผมทำบอลลูนหัวใจเนาะเขาก็โทรมาถามว่าเป็นไงทำยังไงทำไมถึงเป็นอาการเป็นยังไงแล้วผมก็บอกว่ายังไงถ้าห้าสิบแล้วควรไปตรวจรถเรายังเราถ่ายน้ำมันเครื่องนะผมหมายถึงอายุอะแต่เลือดเราอะเราไม่รู้ทานอะไรไปต้องห้าสิบปี
ฮะ ครับ อ๋อฮะ ครับ อ่า อ่า
ไม่รู้อะไรมันไปคาท่อหรือเปล่าตันหรือเปล่าเงี้ยยังไงให้ไปตรวจไม่เกินหนึ่งอาทิตย์อะคุณเปิ้ลแล้วกันขอเอ่ยชื่อนะฮะแล้วก็คุณตันก็เป็นกลางคืนไงฮะ
ครับ ฮะ อ่า
ก็ตื่นเช้ามาก็นอนกอดศพแล้ว
หมายถึงว่าเดี๋ยวนะเขาโทรมาเพราะเขาเห็นว่าคุณอิทธิพลเป็น
ใช่ ใช่
แล้วเขาเพิ่งได้รับการแนะนำหยกๆเลย
ถูกยังไม่ได้ไปเลย
ไม่นาน เสียชีวิตไปก่อนคุณอิทธิพล <laughs> ก่อนที่เป็นแล้วโอ้อย่างนั้นเหรอแสดงว่าเพื่อนๆหลายคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ได้รับการแนะนำในตอนนี้แล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราค่อยๆทำทีหลังแต่ที่ไหนได้อาจจะเป็นในช่วงที่แนะนำแล้วก็ได้
ไปก่อน ถูก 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 ครับ ครับ
เพื่อนก็ฝากแชร์เรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าญาติพี่น้องเราครอบครัวเราก็นะฮะอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้และก็อีกเรื่องก็คือคุณอิทธิพลบอกว่าตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ก็รู้สึกไงชีวิตเปลี่ยนไงฮะ
หลังจากวันที่ทำแล้วบอกว่าวิกฤตอะสิ่งที่มองเลยคือลอยมาคือครอบครัวคนที่เรารักเลยมันลอยมาเองเลยฮะณวันนั้นน่ะทุกอย่างเราก็ปรับปรุงพฤติกรรมในเรื่องของการนอนเรื่องอาหารเรื่องอะไรหมดเราก็จะบอกเพื่อนเราคนอะเฮ้ยห้าสิบแล้วไปตรวจหน่อย
ฮะ
ทุกคนชอบบอกว่าเดี๋ยวก่อนทำงานทำงานเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปใช่ไหมผมก็มีก่อนไม่ไม่อยากเสียเพื่อนเหมือนคุณตันอะ
อย่าเพิ่งบอกห้าสิบนะผมมีเพื่อนสามสิบหกก็เป็นนะสามสิบหกก็เป็นนะโอ้โห
อ่า ทีนี้อยู่ที่พฤติกรรมการทานอาจารย์
โอ้เยอะมาก
ครับบางคนทานแต่ไขมันหมูอะไรไขมันทั้งหมดเลยน้ำมันที่ทอดแล้วทอดอีกมันมันมันก็จะจากกับเราห้าสิบเรายังเลือกว่าอันนี้ควรไม่ควรมากน้อยอะไรเงี้ยอาจารย์
อ๋อใช่ใช่ ไอคนคอเลสเตอรอลสูงอ่ะอันตรายแล้วเราบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคอเลสเตอรอลสูงแต่ละนอกกันหันใช่ใช่ที่คุณอิทธิพลบอกมีข้อแนะนำไงที่บอกว่าถ้าเราเป็นคอเลสเตอรอลสูงอะไรเนี่ยควรจะพกพาตัวไว้เลยพกไว้เลย
คือผมจำชื่อยาไม่ได้เนาะน่าจะเป็นยาที่คุณหมอต้องจ่ายนะอันนี้หรือบางคนที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลเลยถ้าตรวจพื้นฐานในเรื่องของหัวใจอ่ะเขาจะให้เดินสายพาน
ฮะฮะ อืม
เนาะเดินสายพานแล้วก็เดินแบบชันๆ speed อย่างเงี้ยแล้วก็มีกราฟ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 อันนี้คือประเมินเบื้องต้นก่อนแล้วก็ประเมินเบื้องต้นเสร็จปั๊บโอเคถ้าเรามีโอกาสที่ภาวะที่จะเป็นผมพูดนี้ก่อนเนาะภาวะที่จะเป็นให้คุณหมอขอยาขยายหลอดเลือดเลยฮะเม็ดหนึ่ง
อืมครับ เป็นยาขยายหลอดเลือดถือพกพาไว้เลย
ผมคิดว่าพกไว้เลยฮะถ้าเรารู้สึกแน่นหน้าอกใส่เข้าไปเลยใต้ลิ้นแล้วก็มันจะไปขยายให้อย่างน้อยนะมันจะลดส่วนที่เราจะไปโรงพยาบาลได้อีกเกือบสองชั่วโมงที่เราไปทัน
อ๋อไม่งั้นเราอาจจะไม่ทัน
เราจะไม่ทันอันนี้เรียนปรึกษาคุณหมอแล้วกันครับ
ครับสุดท้ายคือแนะนำว่าเพื่อที่จะไม่ให้เป็นเนี่ยต้องคือเรื่องอาหารละก็คือกินมันน้อยกินหวานน้อย
ปรับเลยฮะเปลี่ยนเป็นตาลเทียมหรืออะไรนะที่ที่เมื่อวานที่อาจารย์พูดอ่าน้ำตาลหล่อกล้วยนะฮะ
ใช่ น้ำตาลหล่อหางกล้วย
กล้วยอ่าถูกถูก
ควรจะกินนี่แทนเพราะมันจะได้ช่วยแทนน้ำตาล
ถูกถูก
แล้วมันก็อร่อยได้ด้วยครับแล้วก็พวกอะไรนะฮะแป้งกินเยอะแป้งนี่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะพวกเส้นราเมงแล้วก็พวกข้าวพวกนี้มันเป็นได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องกินข้าวกล้อง
ถูก แป้ง แล้วบอกว่าทำ ไอ เอฟ ทานเที่ยงกับทานเย็นสองมื้อ
เฮ้ยตอนนี้ระวังนะคุณตอนนี้ระวังนะเรื่องนี้อีกอันคือ
นะฮะ
ไอ เอฟ เนี่ยมันมีผลวิจัยมาใหม่ทุกทีเราต้องกินข้าวทุกๆสี่ชั่วโมงสามมื้อแต่ถ้าเรากินห่างกันเกินสี่ชั่วโมงเมื่อไหร่ตับเราเนี่ยตับเรามีหน้าที่ดูดซึมวิตามิน A E อะไรต่างๆเยอะแยะเลยแล้วก็ดูดซึมธาตุเหล็กด้วยแต่ถ้าเราขาดอาหารเกินสี่ชั่วโมงเนี่ยตับเราจะบอกว่าเราขาดอาหารเมื่อเรากินอาหารเข้าไปอาหารมันจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันได้เยอะกว่าคนอื่นทั้งที่เรากินน้อยนะแต่มันเปลี่ยนเป็นไขมันเลย
อ้าวถ้าเราทานสองมื้อแต่เราไม่ทานอาหารที่เป็นพิษเลยอะ
ครับ แต่มันก็ไม่ได้รู้ไหมว่าตอนนี้คนผอมนะในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีค่า
ได้ไหม
เอ แอล ที อ่ะคนผอมนะเป็นโรคไขมันพอกตับเยอะมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาทำ ไอ เอฟ แล้วก็เป็นคนที่กินน้อยแต่ตับเราอ่ะมันฉลาดมันจะเก็บอาหารที่กินน้อยเนี่ยเปลี่ยนเป็นไขมัน
อืม
โคตรอันตรายเลยนี้ถ้ามีโอกาสคุณลองไป search ดูคำว่า เอ แอล ที อ่ะค่า เอ แอล ที เกินสามสิบเนี่ยต้องระวังแล้วเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นไขมันพอกตับเฮ้ยฉันไม่ได้กินน้ำมันฉันไม่ได้กินน้ำตาลทำไมเป็น
ทำไมเป็นอ่า
เฮ้ยทำไมเอากรรมพันธุ์หรือเปล่าคนบอกงี้ไม่ใช่กรรมพันธุ์นะเรื่องนี้ประกาศจากรัฐบาลญี่ปุ่นเลย
อ๋อ
ประกาศเลยเป็นเขาเรียกว่านาราเซงเงงเขาประกาศออกข่าวเลยนะ
ครับ
อันนี้บ้านเราไม่ค่อยมีการอธิบายแบบนี้แล้วไขมันพอกตับเท่ากับอะไรอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นตับแข็งในที่สุดทำบ้างก็ดีนะสำหรับคนที่อ้วนนะ ไอเอฟ
อ่าก็ด้วยที่ไขมันเกิน
จะดีต่อคนอ้วนแต่ถ้า ใช่แต่ถ้า ไอ เอฟ ไม่ดีต่อคนผอมแล้วก็หมอที่รักษาจะรู้แค่รักษาจะไม่รู้เรื่องพวกนี้
อื
<laughs> ผมพอดีรู้เรื่องแล้วไปฟังผลวิจัยมาแล้วก็ไปเอามาเล่ามาให้ฟัง
ครับ
ออกข่าวกันที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับก็ฝากเพื่อนๆครับว่ากินของหวานกินของมันแล้วก็ ไอ เอฟ เนี่ยเรื่องนี้สำคัญ และถ้าเพื่อนสนใจเรื่อง เอ แอล ที เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีครับวันนี้ขอบคุณครับที่วันนี้มันเป็นเป็นบทเรียน
ได้เลย ครับ
ให้ผมได้เรียนรู้แล้วก็ทุกคนก็ต้องลองให้ดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ